สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเก็บบลูเบอร์รี่ไข่มาเบิ่งใกล้ๆ นี่นี่นี่เบิ่ง นะนี่ มันโดนฝนนั่งลูกกระเตกนะคะเพื่อนขาของฟรีมาเก็บกันเด้อนี่ นี่นะคะ เอาไปกินเด้อเพื่อนๆนี่เลย โอ้นั่งลูกกระแตกค่ะเพื่อนๆนี่ นะคะนี่ นี่มาเบิ่งเด้อ เยอะเลยนี่นี่นี่
อร่อยไหมที่รัก
อร่อยค่ะ มีประโยชน์กินแล้วผิวสวยไปใส่ โยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงเช้านะคะกำหนึ่งนะคะจะผิวสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ นี่ นะคะติดนี่นี่ ให้เพื่อนๆเบิ้งนี่ เบิ้งของฟรีค่ะหลายหลายต้นสูงเด้อนี่เก็บง่ายนะคะถ้าถ้ามีลูกกุงก็สิเก็บง่ายนะคะเป็นเครื่องเป็นอันอุปกรณ์เก็บอันบลูเบอร์รี่เขานะคะเพื่อนก็จะขูดจะรูดลงมาเลยนะแล้วค่อยเลือกใบที่หลังนะหลายโพดโพ นี่เออ เก็บของฟรี เออ ลูกใดถึกฝนก็สิเตก นี่ เตกก็บ่เอามาเก็บเห็ดได้เนี่ยบ่พอเห็ดก็เอาบลูเบอร์รี่นั่นแหละเพื่อนๆสมัยตะกี้ไปเฮ็ดเค้กค่ะไปเฮ็ดแยมนะคะ แยม แซ่บๆนะคะท่าขนมปังแซ่บ ลูกใหญ่ได้นี่อันต้นใดมันมันเละเฮาก็ย้ายไหมมาเก็บต้นไม้เพื่อนๆนี่เบิ้งนี่นี่นี่ลูกใหญ่เนาะ นี่ถ้าว่ามันบ่แตกมันก็จับมันก็บ่แตกเนาะเพื่อนๆนี่ นี่ แตกอยู่ นี่มันก็แตก ลูกใดแตกก็ บ่เอา นี่ต้นใดแตกก็ย้ายต้น เพื่อนเอ้ยนี่แตก โดนฝนไหม ต้นใดสุกหลายเละเฮาก็มาต้นใหม่ เยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆเยอะมากเลย นะคะ ได้พอซ้ำกิน ก็พอมื้อนี้ฝนปล่อยๆนะคะ นี่ โอ้ยสะออน นี่ สะออนสะออนมิแต่ให้ท่านแปรมิแต่บลูเบอร์รี่เด้ยเพื่อนๆค่ะ พุ่น พุ่น เออต้นใหญ่น้ำสูงน้ำเก็บง่ายค่ะเพื่อนๆ อืมสะออนบ่นี่นี่นี่อืม อืม ก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บแล้วต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เก็บก่อน โอ้ แตกเลยเพื่อนๆเด้อมันแตก เลือกเอา อะไรแตกก็เลือกเอา